มาเบิ่งครับ เพิ่นเฮ็ดงานมา 120 มื้อนี่มีผลงานหยังแหน่ มาตรวจการบ้านเพิ่นครับ 120 วันเศรษฐาทำอะไรมั่งนี่นะครับ สำนักข่าวแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์เพิ่นรายงานข่าวนี่มาให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ทราบกัน รัฐบาลเศรษฐาได้มีการ 1 กระตุ้น 4 เร่ง 3 สร้าง 1 กระตุ้นนี่มีหยังแหน่ครับ 1 กระตุ้นก็คือเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต ล่าสุดนี่ครับ มีสรุปความเห็นจากกฤษฎีกาเพื่อมาออกกฎหมายแหล่งเงินแล้ว ก็มีมาตรการเพื่อสนับสนุนการบริโภคภายในประเทศ ในช่วงต้นปี มีการลดหย่อนภาษีได้บ่เกิน 50,000 บาท อันนี้ครับ หนึ่ง การกระตุ้น ก็คือจะมีการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ ให้พี่น้องเฮาได้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอ้ ได้เงิน 10,000 บาทนี่ก็ดีอยู่เด้ ถ้าเบิ่งครับ ถ้าเบิ่ง นี่คือหนึ่งกระตุ้น สามสร้างครับ บาดนี้ 120 มื้อ รัฐบาลเศรษฐา ทวีสินนี่เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ สามสร้าง เพิ่นสร้างหยังแหน่ สร้างรายได้ครับ อันแรกนี่ สร้างรายได้ก็คือสร้างฐานการผลิตรถยนต์ EV ในประเทศไทย สร้างงาน นำเอาบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของทั่วโลกนี่ครับ มาลงทุนเป็น Data Center ว่าซั่นครับ ดึงเอาต่างชาติมาลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ เปิดประตูการค้าว่าซั่นครับ เรื่องของการใช้ท่าเรืออันนี้นะครับ รถไฟการขนส่งนี่ล่ะ ทางเรือ ที่เอิ้นว่าแลนด์บริดจ์นี่ล่ะ การเจรจา FTA เปิดตลาดการค้าใหม่ครับ อันนี้เพิ่นสร้างรายได้เด้ แล้วก็ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ อัปสกิล รีสกิล เพิ่มทักษะแรงงานนะครับ ให้มีและค่าแรงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ นี่คือการสร้างตัวแรก สร้างตัวที่สอง สร้างโอกาสครับ สร้างโอกาสนี่ก็คือมีการเปลี่ยน สปก. ให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร เอานี่ จังหวัดอุบลเฮานี่ วันที่ 15 เด้อ 15 เด้อ จะมีโครงการนี้ขึ้นมาอยู่ทางเดชอุดมเด้อ พี่น้องทางเดช ถ้าหาครับ เปลี่ยน สปก. เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร มีการยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ ยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์นี่ครับ เป็นการตัวสร้างตัวที่สอง ตัวสร้างตัวที่สามครับ อันนี้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บ่ว่าสิเป็นโครงการ 30 บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนี่ครับ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่นไปดูแลกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการ ล่าสุดนี่ครับ มีการผลักดัน พ.ร.บ. อากาศสะอาด เรื่องของลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 เรื่องของหมอกควันจังซี้นะครับ E-Government เรื่องของข้อมูลครับ ข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนนี่มันต้อง มีให้ครบให้ถ้วน 95 หน่วยงานอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ สร้างคุณภาพชีวิตกับเรื่องของการแต่งงานในเพศเดียวกัน ผลักดัน พ.ร.บ. สมรสเท่าเทียมนี่นะครับ แต่งงานกันระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิงนะครับ ตามสภาพเพศเพิ่นว่าซั่นเนาะ เอา อันนี้เป็นการสามสร้างครับที่ท่านนายกเศรษฐา ทวีสิน อีกสี่เร่งครับ บัดนี้เร่งแก้ปัญหาหยังแน่ อย่างแรกเลยครับ เร่งแก้ปัญหาหนี้สินครับ ผู้ใดมีปัญหาหนี้นอกระบบ หนี้ในระบบ หนี้เกษตรกร หนี้ SME อันนี้ทางรัฐบาลเพิ่นฟ้าวกำลังเร่งเข้ามาแก้ไขปัญหาให้อยู่นะครับ เร่งตัวที่ 1 เร่งตัวที่ 2 ครับ มีการปรับลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน บ่ว่าสิเป็นลดค่าไฟให้เหลืออยู่บ่เกิน 33 บาท 99 สตางค์ต่อหน่วยจั่งซี้ครับ ตรึงราคาก๊าซ 15 กิโลกรัม ให้เหลือถังละ 423 บาท ผู้ลางคนก็เถียงเด้ว่ามันบ่แม่น 400 มันมีค่าขนส่ง มีค่าบรรจุภัณฑ์เพิ่มเติมเข้ามาอีก มันบ่ได้เอามาจากอ่าวไทยโดยตรงนะ <laughs> พี่น้องเฮา เว้ากันง่ายๆ ซะ ค่าแก๊สเพิ่นก็พยายามตรึงราคาให้มันได้ พี่น้องเฮาได้ใช้ถูกที่สุดนั่นแหละครับ ลดราคาน้ำมันดีเซลลง ลิตรละ 2 บาท 50 สตางค์ อันนี้นะครับ เป็นการเร่งลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะครับพี่น้องเฮา ลดราคาน้ำมันเบนซิน 91 ลงลิตรละ 2 บาท 50 สตางค์คือกัน แล้วก็ลดเบนซิน 95 ลงบาทหนึ่งจั่งซี้ครับ เป็นเรื่องที่ 2 ครับ ในการเร่งปรับลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้อง เร่งผลักดันสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวบาดนี้ครับ อันตัวเร่งที่ 4 ของท่านนายกเศรษฐา ทวีสิน เพิ่นบอกว่า ยกเว้นวีซ่าถาวรไทยกับจีน การเข้าประเทศของนักท่องเที่ยวนี่นะครับ ลดภาษีสุราพื้นบ้าน ลดภาษีไวน์นำเข้า ลดอัตราภาษีสถานบันเทิงจั่งซี้นะครับ แล้วก็ส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองรอง เพิ่มการใช้จ่ายจั่งซี้ โอ้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ เรื่องของการหารายได้เข้ามาในประเทศนะครับ สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เร่งอันตัวที่ 4 ครับ เร่งขจัดปัญหาความขัดแย้งเรื่องของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคณะกรรมการจัดเฮ็ดประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ มีมติให้เฮ็ดประชามติสามเทื่อ เตรียมเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับ อันนี้เป็น 120 มื้อที่ทางนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีเพิ่นได้ฟ้าวเฮ็ดนะครับ ก็มี หนึ่ง การกระตุ้น สี่ เร่ง สาม สร้าง นำมาแจ้งบอกพี่น้องผู้ฟังผ่านราย